3ตัวแตกโอ้ยโอ้ย เม็ดเดียวโอ้ย พี่ทำได้อีกแล้ว
507 3
โอ้ย9มาจริงโอ้ย3ตัวแตกเม็ดเดียวพี่ ปูให้
507
พี่
507
เม็ดเดียว
และ507
ให้เม็ดเดียว932 92นี่โอ้โหเป็นเลขที่ไม่ออกประมาณ30ปีแล้วครับเห็นไหม9มาจริง
ของสลาก
พี่ได้ไหม3ตัวแตก
3หลักซึ่งมาจากผลรางวัลที่1และรางวัลเลขท้าย2 ตัว
ขอปู
สลากกินแบ่ง
10รอบ
หลักงวดวันที่16มิถุนายน
กำลังจะว่าขี้ให้แล้ว
มี
3ตัวพี่3ตัว
ตรงนะคะ
เม็ดเดียว932ครับเดี๋ยวก็จะมีคนหาว่าผมแถอีก
2มี
รอบนี้เม็ดเดียวพี่
559
รอบนี้เม็ดเดียวครับ932
มี5หมายเลขนะคะได้แก่หมายเลข239 239
ถูกไหมทำไมมันขึ้นเม้นช้าจังพี่
293
ถูกไหมถูกไหม
329
932พี่
9หมายเลข923
มันออก392แล้ว92น่ะเป็นสถิติที่ไม่ออกมา เหมือนหวยล็อกอะ
รางวัล
ล็อกแน่เลยผมว่ารอบนี้เห็นไหม9ที่ผมบอกพี่9มาแรงจริง
เลขได้แก่
3ไปทำไม3ไปอยู่หลักร้อยอีกอะ
06มี
ถูกไหมเม็ดเดียวขอปูมาผมบอกแล้วขอปูมา10รอบ
และต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักจำนวน1
แต่92น่ะมันไม่ออกในรอบ30ปีครับ
ขึ้นมา1ท่าน
เห็นไหมผมบอกพี่แล้วว่า9มันแรงแต่ไม่ได้คิดเลยว่า92จะมา
สลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักค่ะ
แตก3ตัว
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับ
เดี๋ยวจะมีคนถามว่าผมหลังออกอีกเขาดูนะ
การหมายเลข1
ในกลุ่มนี้ยังไม่ได้เย่เลย
ศาสตราจารย์ดร.
พี่ดีใจกับผมหน่อย
รองคณบดีฝ่าย
ดีใจกับผมหน่อยเร็วผมขอปู่มา10รอบ
ศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตร
ไม่ได้ค่ะไม่เห็นไลค์ไม่เห็นไลค์ไงพี่ผมให้ตั้งนานแล้วนี่เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนะ ผมเป็นคนแบ่งปันผมให้ตั้งแต่วันที่6แล้ว ผมให้ตั้งแต่วันที่6แล้วครับ
92
นี่พี่
6 มิถุนายน 2568 มีผู้ซื้อสลาก
นี่วันที่6ผมของผมไม่มีการแก้ไขไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นพี่ดูตรงนี้ได้เลย ผมชัดเจนผมหนาเข้าคือเข้าหลุดหลุดคือหลุดแล้วผมให้932กับ364แต่92น่ะ มันเป็นเลขที่มันไม่ออกมาตั้ง30ปีแล้ว
01765 จำนวนเงินรางวัลพิเศษในงวดวันที่
กระโดดเลยพี่
กรกฎาคม 2568 นะคะ
ดีใจ
มีจำนวนเงิน
ดีใจมากเลยจริงๆแบบ3ตัวแตก
913 บาทค่ะ
ปู่ว่าปู่พาแต่ไม่ผมไม่ได้ผมได้92หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าผมมาซื้อ9ตอนหลัง
การตัวเลข
น่าจะได้แค่100เดียวมั้งเพราะว่า
3
ผมบอกพี่ไงว่า9มันแรง เนี่ยณดูนะตอนเนี้ยและผมก็ไม่ได้คิดว่า92มันจะมา เรายังพูดกันอยู่เลยใช่ไหม92น่ะมันออกยากพี่
นี้พร้อมแล้วออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาล
อุ้ยขนลุกปู่ให้ ยินดีด้วยพี่ ของแท้ อุ้ยขนลุกพี่ขนลุกขึ้นหลังเลยดีใจด้วยนะเดี๋ยวมาดูตำราวด้วยนะพี่ รอบที่3พี่ผมขอปู่
ของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสองหลักงวดวันที่
10 งวด
16 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ได้แก่หมายเลข 392 000 001 368
แต่ผมไม่ได้คิดเลยว่า92จะมาพี่ขออภัยนะวันนี้3ก็อยู่หลักร้อยเหมือนเดิม แต่ว่า92น่ะไม่ ผมเคยวิเคราะห์บอกพี่ไปแล้วว่ามันเป็นเลขออกยากมากพี่
มิถุนายน
โอเคครับพี่วันนี้ดีใจด้วย
หมายเลข
ผมชัดเจนอยู่แล้วผมแบ่งปันให้ตั้งแต่วันที่6ผมแบ่งปันให้พี่ตั้งแต่วันที่6ผมให้เม็ดเดียวอ่ะ932ผมให้เม็ดเดียว932พี่
การ6หลักและสลากกินแบ่งรัฐบาล
นี่
ครบแล้วนะคะ
ผมให้ตั้งแต่วันที่6แล้วครับ นี่ครับ
ที่ใช้รางวัล
แล้วผมไม่มี การแก้ไขพี่เม็ดเดียวผมให้932ก็ทำบุญใหญ่มานะสร้างองค์ปู่ใช่ปู่ให้ผมบอกปู่แล้วว่าผมหนักขอ10รอบพี่ ผมขอปู่10งวด3งวดแล้วที่ผมได้ ดีใจแต่วันนี้ยินดีด้วยแต่ว่า ก็ไม่ว่าผมแม่นหลังออกก่อนจะว่าผมแม่นหลังออกนะผมบอกแล้วเป็นยังไงสบคำประมาทไหมล่ะรอบที่แล้วหาว่าผมหลังออกเป็นยังไงติดตามผมรอบนี้ได้3ตัวไหมล่ะบางคนบอกว่าได้มา2รอบแล้ว รัฐบาลน่ะ3ตัวปีนี้แตก3รอบแล้วครับ ไปขออภัยรัฐบาลปีนี้3ตัวนะแตก2ครั้งแล้ว309ผมก็แตก309ผมก็แตกแล้ววันนี้ผมก็แตก ผมบอกปู่แล้วผมขอ10รอบ รอบหน้าเนี่ยถามว่ากดดันไหมกดดันแน่นอนขอบคุณดาวด้วยนะ กดดันแน่นอนพี่ผมพูด <laughs> รอบหน้านี้กดดันแน่จริง แล้วเหมาะเจาะเลยเลขอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมก็ ให้ไปตั้งแต่วันที่6แล้วทั้ง2ช่องทาง อย่าลืมเพิ่มเพื่อนให้ด้วยนะเหนื่อยตอนแรกว่าจะไลฟ์ทุ่มหนึ่งไม่ไหวพี่ <laughs> สภาพดูไม่ได้ <laughs> มันเวลาเลขแตกบ่อยๆอ่ะ มันแบบเหมือนแบบเราพลังมันจะหมดอ่ะจริงผมก็เลยรีบมาไลฟ์ดีกว่าได้ไปพัก แต่เลขธูปนะเดี๋ยวผมลงให้พร้อมกันนะครับเพราะถ้าผมให้ ตรงเนี้ยหมดนะพี่เชื่อไหม อั้นพี่แล้วพี่ซื้อไม่ได้ผมพูดเลย เพราะว่า <laughs> เราโดน รัฐบาลเราเข้า3ตัวครับตอนนี้บ้านไหนเจ้าไหนเขาก็เตรียมอั้นรัฐบาลผมไม่รู้อั้นหรือยังนะพี่วันนี้ผมปล่อยให้แล้ว417ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ417รอบนี้รัฐบาลผมฟัน7แล้วก็นะครับผมไม่รู้ว่าณตอนนี้คนซื้อตัวไหนคนให้ตัวไหนเยอะเพราะผมไม่รู้ผมไม่ได้สนใจของคนอื่นผมสนใจของผมเอง เดี๋ยวผมขึ้นไปบนหน้าจอพี่แล้วพี่แคปเอา เดี๋ยวชุดผมโพสต์ให้ส่วนธูปเดี๋ยวผมให้พร้อมกัน รัฐบาลผมชอบ7พี่ยังไงก็มี7ผมจะบอกนะรัฐบาลตอนแรกนะไอตัวฟันนะจะเป็น70กับ73แต่อยู่ๆอ่ะผมไปเขียน74 2ครั้งผมก็เลยเอา74นั่นแหละไปเป็นตัวอัดตัวที่ผมมัก มันก็เลยเป็นที่มาของ70กับ74ตอนแรกนะผมเขียน70กับ73แล้วทีเนี้ยผมเขียนผิด ผมว่าเอ้าคือ74 2โต ผมว่า74ก็74ผมก็เลยเอา74ไปไว้ข้างหลังแล้วก็73ไว้ข้างหน้า นี่ผมขึ้นให้แล้วพี่ แคปเลยผมขึ้นให้แล้วส่วนไทยนะครับพี่วันนี้ผมให้พี่ไปแล้วก็คือ ไปซื้อลอตเตอรี่นะพี่ซื้อช้าอั้นนะผมบอกพี่เลย <laughs> ผมปล่อยพี่แล้วนะตำไทยผมชอบ7 71 73 76 70แล้วก็74ใครได้เลขแล้วพี่ไปซื้อบ้านรักรวยได้เลยนะตำลาว102 บาท อันนี้ตำ